มีเพลงเพลงหนึ่งที่เคยร้องให้เธอฟัง แต่ไม่รู้ว่ายังจำได้หรือเปล่า วันและเวลาอาจจะหมุนและเวียนไป แต่ใจความในเพลงนั้นของเรา ก็ยังคงเฝ้าย้ำพูดถึง ความรักที่ลึกซึ้ง และยังคงตรึงในหัวใจนานแค่ไหน ก็เหมือนเก่า เหมือนวันแรกที่เรา
เสียใจครับ เสียใจจริงๆที่คนดีๆอย่าง เอ่อ พี่เอจะจากไปเสียใจจริงๆครับ แต่อร่อยนะ อ๋อ
มีเพลงเพลงหนึ่งที่เคยร้องให้เธอฟัง
พี่เอ
แต่ไม่รู้ว่ายังจำได้หรือ
พี่เอไปแล้วพี่เอจะคิดถึงตรงไหมอ่ะ มาหากันบ้างนะ ขอให้เธอไปดี ขอให้มีความสุข
การและเวลาที่เปลี่ยนหมุนและเวียนไป
แล้วเจอกัน
อาจจะทำให้หัวใจ
พี่เอจำน้องคนนี้ได้ไหม ไอที่อ้วกแปดครั้งนั่นแหละ เขามีอะไรจะพูดพี่เออ่ะ
พี่เอ ไปดีนะ ไปแล้วไปเลยไม่ต้องกลับมา
จะมีเพียงเธอแค่เพียงคนเดียว และจะมีแต่เธอเธอแค่เพียงคนเดียวและจะเป็นเพียงคน
เย้ สวัสดีพี่เอ พี่เอไปจริงเหรอ อืมอืมอืมไปดีๆนะ แต่อย่าลืมคิดถึงเขานะ อะไรนะ เมื่อเขามา ฉันจะไป รักค่ะ
จะมีเพียงเธอแค่เพียงคนเดียว และจะมีแต่เธอเธอแค่เพียงคนเดียวและจะเป็นเพียงคน
ขอให้ อ่าโชคดีนะคะทั้งหน้าที่การงานแล้วก็เรื่องครอบครัวนะคะ แล้วที่สำคัญอย่าลืมน้องๆ Eternity นะคะ
การและเวลาที่เปลี่ยนหมุนและเวียนไป
อ่า พี่เอครับ
จะทำ
แม้การร่วมงานกันของเราจะไม่ได้ไม่กี่เดือนนะครับ แต่ว่าในความรู้สึกของพี่น้อง หรือว่าความเป็นเพื่อนเนี่ย มีให้กับพี่เอเสมอครับ ขอให้พี่เอไป เอ่อ <laughs> รับอะไรเดีย ไปทำงานหรือว่ามีหน้าที่การงานที่ดีแล้วก็อย่าลืมคิดถึงน้องๆด้วยครับ
มอบชีวิต ทั้งหมดไว้ ฝากให้กับ
ก็วิดีโอนี้ตั้งใจทำเต็มที่ ถ้าเกิดว่าดีไม่ดียังไงก็ด้วยความเต็มใจของพวกเราแก๊งสามช่า ขอให้พี่เอไปแล้วก็โชคดีนะ มีความสุขในหน้าที่การงานและชีวิตครอบครัว ขอให้ลูกๆพี่มีความสุขเช่นกันด้วยครับ
ขอให้เธอไปดี
การ เวลาที่เป ลี่ยนหมุนแล้วเวียนไป อาจจะทำให้หัวใจ
สวัสดีค่ะพี่เอ ก็จะไปแล้วก็ขอให้พี่เอมีความสุขนะคะ แล้วก็ยังไง ให้มีความเจริญก้าวหน้ายิ่งขึ้นไป ขอให้พรพี่เอให้พี่เอมีความสุขมากๆสาธุ
ฉันขอมอบชีวิต ทั้งหมดไว้
เอ้คีแมนทำตึกสองตึกแล้วจะหนีแล้วเหรอ ไงไปดีมาดีครับ
ฉันขอมอบชีวิต
พี่เอ
ทั้งหมดไว้
ไปแล้วอย่าลืมคิดถึงกันนะ โชคดีนะคะ แค่นี้แหละ
การและเวลาที่เปลี่ยนหมุน
ก็ ดีใจด้วยนะครับที่หา ที่ไปได้ดี ก็ดีใจด้วย แต่ยังไงถ้าคิดจะเปลี่ยนใจกลับมาก็ว่าเขียนไปสมัครรอที่นี่รอไว้ก่อนเลยดีกว่านะครับ ไปแล้วเนี่ยถ้าไม่ดีๆกลับมา
วิต ทั้งหมดไว้
เอ๊ะ ไปดีนะเว้ยเพื่อน
ฝากให้กับ
เออจะกิน จะกินเหล้าจะดีดกีตาร์เมื่อไหร่จะไป แอวสาวเมื่อไหร่ที่โรงพยาบาลก็บอกอืมจะไปดีดกีตาร์ที่ต่างจังหวัดเมื่อไหร่ก็บอกนะ เออรู้สึกเราได้มีโอกาสร่วมกิจกรรมกันเยอะพอสมควรนะแต่คนอื่นเขาไม่รู้หรอก เราเก็บไว้เป็นความลับสองคนนะจุจุ <laughs> เออโชคดีโชคดีมีอะไรก็กริ้งกลางมานะมีกิจกรรมอะไรก็ แจ้งมาได้ พบกันได้ทุกเมื่อโอเคบาย
จะมีเพียงเธอแค่เพียงคนเดียวและจะมีแต่เธอเธอแค่เพียงคนเดียวและ
ก็ขอให้พี่เอโชคดี และกันไม่คิดเลยว่าพี่เอจะต้องไปก่อนน้องเพราะน้องกะว่าน้องจะไปก่อนพี่นะคะทำให้น้องต้องขาด ผู้ชายในออฟฟิศไปอีกหนึ่งคนเพราะออฟฟิศนี้ผู้ชายหายากมากค่ะ <laughs> ถึงพี่จะมีลูกแล้วก็ไม่เป็นไรหนูก็หวังว่าจะได้เล่นลูกพี่บ้างในโอกาสข้างหน้าพี่เอาลูกมาเล่นนะแล้วก็เล่นกีตาร์เดี๋ยวหนูร้องเพลงกล่อมลูกพี่เอง โอเคค่ะสวัสดีค่ะ
คนเดียว และจะมีแต่เธอเธอแค่เพียงคนเดียวและจะเป็นเพียงคน
บ๊ายบายพี่เอโชคดีนะคะ ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆ คิดถึงน้องๆบ้างนะคะ
การและเวลาที่เปลี่ยนหมุนแล้วเวียนไป
พี่เอโชคดีนะคะ ไปแล้วขอให้รวยๆ ได้ดิบได้ดีอย่าลืมน้องนุ่งนะคะ จบแล้ว
การและเวลาที่เปลี่ยนหมุนแล้วเวียนไป อาจจะทำให้หัวใจใครหมุนตาม แต่ไม่ว่าเวลาจะเปลี่ยนหมุนไปยังไง ใจความในเพลงนั้นของเรา
พี่เอ การยังจำได้เลยนะวันแรกที่ได้เจอกันคือวันที่การเข้ามาช่วยพี่ต้นเซตเรื่องระบบแบรนด์ ก็เจอหน้าก็แปลกๆสำหรับผู้ชายคนนี้เออดูเงียบๆนะ แล้วก็รู้สึกว่าการจะเป็นคนแรกในกลุ่มของแก๊งของเราที่ได้รู้จักกับพี่เอแล้วก็ค่อนข้างสนิทกัน ทุกครั้งที่การมีปัญหา หรือไม่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฮิวอะไรต่างๆ พี่คอยช่วยเหลือกันตลอด มีปัญหาอะไรคุยกันตลอด ก็ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ทำงานอยู่ในออฟฟิศในตึกเดียวกันแล้ว ก็อยากจะให้เป็นพี่เป็นน้องติดต่อกันตลอดไป อย่าห่างหายกันไปนะคะ กันอาจจะยุ่งเรื่องงานต่างๆ แต่ยังไงก็ยังคิดถึงตลอด
ฉันขอมอบชี
จะพยายามติดต่อพี่ให้ได้มากที่สุดขอบคุณค่ะ
วิต ทั้งหมดไว้ ฝากให้กับเธอเพียงผู้เดียว
รู้ไหมว่าใคร เป็นคนเก็บใจฉัน ทั้งทั้งที่มัน โดนทิ้งจนบอบช้ำคือเธอคนเดียวที่อยู่เคียงข้างฉัน ยิ่งนานวันฉันยิ่งรักเธอ ฉันขอให้ใจ ของฉันเก็บเธอไว้เพราะรู้ว่าใจ เธอเองก็มีฉันในบางเวลาที่เราต้องไกลกัน อาจทำให้เธอต้องเหงาใจ เพียงเธอหลับตาหาเพียงเธอหลับตา จะปรากฏกายหน้าเธอ ฉันจะโอบเธอไว้ฉันจะกอดเธอ เวลาที่เธอต้องการ รู้ไหมเมื่อไร ใจเราขาดจากกันคงคิดถึงวัน ที่มีแต่ความหมายเธอเป็นคนเดียวที่มีค่าทั้งใจ ไม่เคยมีใครดีเหมือนเธอ เพียงเธอหลับตาหาเพียงเธอหลับตา จะปรากฏกายหน้าเธอ ฉันจะโอบเธอไว้ฉันจะกอดเธอ เวลาที่เธอต้องการ แค่ครั้งนี้ครั้งเดียวจะขอครั้งสุดท้ายที่ใจจะมีรัก กับคนคนเดียวที่เข้าใจ ฉันพร้อมจะให้เธอ ให้เธอทั้งชีวิต รู้ไหมเมื่อไร ใจเราขาดจากกัน คงคิดถึงวัน ที่